มันมีอินฟลูเอนเซอร์คนดังคนหนึ่งนะอันนี้กล้าหาญกว่าบักบอย กล้าหาญกว่าไอ้แวนด้า500ซะด้วยซ้ำไปกล้าหาญกว่าเยอะไอ้นั่นทำทรงเฉยๆ นะทำทรงแอคอาร์ตทำทรงหล่อนะครับแต่ใจมดนะ อินฟูเขมรก็บอกว่า ถ้ากัมพูชาเนี่ยยึดภูมะเขือได้จริงเนี่ยนะ เขาก็อยากที่จะให้รัฐบาลนะครับ ได้ทำการไลฟ์สด ได้ทำการไป ดูพื้นที่แบบจริงๆจังๆนะเอามานำเสนอให้กับคนเขมรได้รับทราบ ปรากฏว่าอินฟลูที่มีนิสัยกล้าหาญของเขมรเนี่ยนะครับ ถูกดำเนินคดีเลยนะ และคาดว่าอาจสุดท้ายอาจจะต้องติดคุกข้อหาตั้งคำถามเป็นภัยความมั่นคงต่อประเทศชาติบ้านเมืองหรือไม่ใช่ไหม เนี่ยอันนี้คือคนจริง ก็เหมือนกับสมรังสีเขาไปพูดที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ บอกว่าประเทศเขมรเนี่ยนะ ยิงปืนสเปะสปะเข้าใส่พลเรือนของไทยจนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก แต่ทางฝั่งของไทยโจมตีเฉพาะพื้นที่ทางการทหารก็เลยทำให้ฮุนเซนเนี่ยมันโกรธจัดด่าสมรังสีบอกว่าเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน อะไรวะของมึงว่าฮุนเซนนะ เขาตั้งคำถามเขานำเสนอข้อมูลแล้วไปพูดว่าเขาเป็นสัตว์หรือว่าเป็นคน ใครกันแน่ที่เป็นสัตว์ใครกันแน่ที่เป็นคน ผู้นำที่ดีคนที่มีสติปัญญาดีๆเนี่ยนะครับเขาจะตอบโต้กันด้วยเหตุด้วยผล ไม่ใช่ไปกล่าวหาเขาว่าเป็นสัตว์ จนเขาต้องลี้ภัยอยู่ไม่ได้ที่เขมรไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ นอกจากนั้นสื่ออังกอร์นิวของเขมร ก็กล่าวหาว่าไทยมีอาวุธหนัก ยิงหนังสติ๊กยักษ์เข้าใส่เขมร ทั้งที่ภาพนั้นเนี่ยมันเป็นภาพที่ เขาใหญ่ ที่วังน้ำเขียว ที่จังหวัดนครราชสีมา เขายิงหนังสติ๊กปลูกเมล็ดพืชไอ้ควาย นะด่าเลยเถอะ ไอ้ควายนะยิงหนังสติ๊ก ปลูกเมล็ดพืชที่อุทยานที่ป่าของประเทศไทย แม่งก็ไปนำเสนอล้างสมองคนเขมรไม่รู้สี่รู้แปดหาว่าไทยมีหนังสติ๊กยักษ์ มันจะทำไปหาพ่อมึงเหรอหนังสติ๊กยักษ์อ่ะมันไม่มีประโยชน์หาอะไร นะมันเป็นพื้นที่การอนุรักษ์ ทำไมมันต่ำตมแบบนี้วะ เอาข่าวปลอมภาพปลอมในอินเทอร์เน็ตไปเอาจากสำนักข่าวรอยเตอร์ไปเอาภาพจากอุทยานของประเทศไทย มาพูดแบบนี้พวกมึงนี่มันแบบ คือมึงไม่อายฟ้าไม่อายดินไม่อายเหี้ยเลยแล้วว่ากันตามตรงนะครับมันเป็นสันดานเหรอที่แบบว่าจะต้องแบบ นะ มันเป็นสันดานไปแล้วมั้งเป็น DNA กูว่านะครับ มันภาคภูมิใจตรงไหนวะต่อสู้ด้วยข้อมูลข่าวสารแต่ไปเอาของปลอมมาบิดเบือนใส่ร้าย คือมึงจงใจที่จะ โจมตีใส่ร้ายหรือว่ามึงโง่จริงๆวะฮะ เช่นเดียวกันกับไอ้เดอะพนมเปญโพสต์อะสื่อเขมรน่ะที่ลงไปทำข่าวทูตทหารเขาลงพื้นที่การตรวจสอบตามสถานที่ต่างๆนะครับ มึงก็ว่าไปเถอะนะลูกระเบิด MK เฮียอะไร ไอ้เฮงอะไรเนี่ยชื่อเฮงอะไรอ่ะ นะผอ.ทุ่นระเบิดที่ปรึกษาฮุนเซนนะครับลูกระเบิดมึงให้เกียรติกิฟเพนบ้าง มึงให้เกียรติ F16 บ้างนะกิฟเพนเขาซื้อลำละ 5,000 ล้านนะเว้ยทิ้งระเบิดที่อะไรโอ่งยังไม่แตกเลย นะ แล้วมึงจะตุย 2-3 พันคนได้ไง มึงก็เถียงทำมั่งดิมึงออกข่าวด่ายทำให้ดูหน่อยดิ ทำบอกทหารเขมรเนี่ยตุยไป 2,000-3,000 ศพอ่ะนะแม่งไม่ให้เกียรติกิฟเพนสวีเดนเลยซื้อมาลำละ 5,000 ล้าน F16 นี่ก็หลายพันล้านนะ เขาใช้กันทั่วโลกในประเทศที่เขามีตังค์อ่ะนะครับ ทิ้งระเบิดอะไร MK84 อะไรโอ่งก็ไม่แตก ต้นพริกก็แม่งไม่ล้มไม่เป็นอะไรสักอย่าง หลุมลึกศอกเดียว นะ หลุมลึกศอกเดียวเครื่องบินกิฟเพน อะไรของพวกมึงวะเนี่ยฮะ มึงไม่ให้เกียรติสวีเดนเขาเนี่ยถึงว่าเขาไม่ขายมึงหรอกนะสหรัฐก็ไม่ขาย F16 ให้มึงหรอกนะ แล้วก็บอกว่าไทยไปแอบซื้ออาวุธมาจากอิสราเอล ไทยก็บอกว่ากูไม่ได้ซื้อกูซื้อมึงฟังภาษาคนไม่ออกเลยกูซื้อมาจากสวีเดน กูซื้อมาจากอเมริกา นะแล้วก็ช่วยรบกวนให้เกียรติระเบิดเขาด้วย เขาสร้างมาเนี่ยลำละ 5,000 ล้านนะเว้ย มันจะทิ้งระเบิดอกไม่แตกขนาดนั้น แล้วไอ้ อะไรอ่ะไอ้ทำอ่ะ ทำมาบอกว่าเขมรตุย 2,000 กว่าคนน่ะ ทำไมมึงไม่ด่าทำบ้างอ่ะทำไมมึงปากเก่งแต่กับแม่ทัพภาค 2เขา นะ